มาบาดนี้ ใบงามๆ นี่จ้ะ มันก็มุดเลยเด้อนี่ นี่จ้ะหม้องนี้มีแต่ใบงามๆจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ อันไม้งัด มันของจ้ะพี่น้อง มึงมีแต่ใบเขียวๆงามๆ โอ้ พุ่นน่ะทั้งพุ่นมึง พุ่นน่ะ แม่นเบิดอะจันดอกๆนั่น กระเทียมป่าเบิด ใบงามคัก ใต้ต้นไม้งามอีหลี พุ่นน่ะ นักกะ สาวเอาสาวเอาเด้อจ้ะนี่ พุ่นน่ะ
สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นัทสิพามาเฮ็ด ผัดหมี่เนาะค่ะผัดหมี่ใส่ใบกระเทียมป่าเนาะค่ะมาเบิ่งกันว่าวัตถุดิบมีหยังแหน่เนาะจ้ะแต่ว่าก่อนไปเบิ่งจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นัทแหน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้า ค่ะวัตถุดิบของ Natta ก็จะมี เส้นหมี่จ้ะพี่น้องจ้าเส้นหมี่นะแช่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มี พริกแดงซอยแล้วก็กระเทียม2หัวจ้ะกระเทียมสับ2หัว น้ำตาลมะพร้าว1ก้อน พริกผงค่ะพี่น้องพริกผง น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะผงชูรส น้ำปลาน้ำมันพืช ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาวเครื่องปรุงเขาก็จะมีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือใบกระเทียมป่ากับดอกกระเทียมป่าจ้ะพี่น้องจ้านั่นก็แบ่งไว้ถ้าผัดอย่างอื่นนำค่ะพี่น้องนั่นก็ แบ่งมาผัดใส่เส้นหมี่ส่วนหนึ่งเนาะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะจ้าว่านั้นเฮ็ดจังไดโอเคค่ะอันดับแรกนะก็สิใส่กระเทียม ซอยก็หอมซอยลงไปก่อนเนาะค่ะ เคี่ยวให้เขาหอมก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง พอเริ่มหอมเนาะค่ะพี่น้องนั่นก็สิใส่พริกผงลงไปจ้ะ เอาตามสบายเฮานะคะมักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย มาใส่ทั้งพริกผงทั้ง พริกซอยจ้ะ บัดนี้ก็สิใส่อันนี้ลงไป ค่ะเติมน้ำเปล่าไปข้อสไลด์จำนึง น้ำตาลมะพร้าวมันบ่หวานแห้งจ้ะพี่น้องนะใส่เพียงนึงเลยจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้นะก็สิใส่ น้ำมะขามเปียกจ้ะพี่น้อง อันนี้น้ำมะขามเปียกมันใกล้สิเบิดแล้วจ้ะ นะก็ผสมน้ำหน่อยนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิเคี่ยวน้ำตาลเข้าก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้า จ้าตอนนี้น้ำตาลก็ละลายเนาะค่ะพี่น้องนะก็สิใส่ ซีอิ๊วดำค่ะพี่น้องใส่ซีอิ๊วดำลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ เติมปรุงที่ละเล็กละน้อยค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็ซอสหอยนางรม ขออภัยด้วยจ้ะมือหนึ่งถือกล่อง ประมาณนี้ก็เนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลาทิพรสนิดหน่อยค่ะ ค่อยๆปรุงไปจ้ะแล้วก็ ไผบ่มักผงชูรสก็บ่ต้องใส่จ้ะน่าใส่ประมาณเนี่ยค่ะประมาณใส่หน่อยนึง ใส่หน่อยนึงจ้ะพี่น้องจ้ากะเอาค่ะ แล้วก็คนๆเครื่องเขาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะขอชิมน้ำก่อนเนาะค่ะว่ารสชาติเขาเป็นจังไดแน่ หาต้องปรุงอีหยังเพิ่มจ้ะ เพิ่มผงชูรสไปอีกจ้ะพี่น้องเผ็ด แล้วก็ ซอสหอย โอเคจ้ะเดี๋ยวเราสิมาเอาเส้นลงเนาะค่ะ มาก็บ่ได้ตัดเส้นหรอกจ้ะพี่น้อง นะคะ อันนี้ดอกกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องนับบ่ตัดแล้วจะเอาประมาณนี้เลย แล้วเขาก็อันนี้ของเขาเองจ้ะ นะคะใส่ใบกระเทียม ทั้งดอกทั้งใบค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ แล้วเขาก็สิยกของเขาเองจ้ะพี่น้องจ้าเขาถือ เครื่องถือหยังเนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็ยงๆเส้น สิได้บ่เละ เคี่ยวเขาจน น้ำเครื่องมันเข้าดีอะค่ะพี่น้องจนมันสิแห้งอะค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ใบกระเทียมสุกง่ายจ้ะ ดอกกระเทียม แซ่บจ้ะ จ้าเดี๋ยวเข้ามาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะหน้าตาผัดหมี่กระเทียมดอกกระเทียมป่าค่ะพี่น้องจ้าเป็นตาแซ่บป่ะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าค่ะถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ